ฉันอะไม่คู่ควรกับพี่หรอก ว้ายน่ารำคาญว่ะ
จูน
นัดเจอได้เลย
เรียบร้อยละ
พี่เจค่ะ หนูมาถึงแล้วนะคะ รออยู่ค่ะ
รอใครอยู่หรอ
เฮ้ย ทำไมเป็นเธอสองคนอีกแล้วอะ
และนี่พวกแกมายุ่งอะไรด้วย
ก็
พี่เจค่ะ หนูมาถึงแล้วนะคะ รออยู่ค่ะ
อีกคนไลฟ์ ส่วนอีกคนคุย ทีมเวิร์ก
นี่ ฉันขอเตือนเธอสองคนไว้ก่อนนะ ว่าอย่ายุ่ง
รู้แล้วยังไงหรอ แค่ไม่มีพวกเธอสองคน คนอื่นเขาก็เปย์ฉันตั้งเยอะแยะ พวกเธอสองคนทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ก็ ทำอะไรไม่ได้หรอกเนาะ นอกจากว่า ให้คนที่เคยเปย์เนี่ยมาดูละครสักหน่อยไงล่ะ
จูนใจร้ายกับม่อนมากเกินไปแล้วนะ
อุ๊ปส์ลองดูที่โทรศัพท์กลุ่มพวกเธอสิจ๊ะ เขาพูดอะไรกันนะ อย่าหัวใจวายก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ย
ไปกันดีกว่า
ไป
นี่อะไรอะ
อะไรเนี่ย โอ๊ย อีพวกบ้า
แกโอเคใช่ไหม
พี่พลอย ผมขอโทษนะครับเรื่องทั้งหมดเลย แล้วก็ ขอโทษบีด้วยนะ
ต่อไปจะหาแฟนอ่ะก็หัดเลือกดีๆหน่อย ไม่แน่คนที่รักแกที่สุดอ่ะ อาจจะอยู่รอบตัวแกก็ได้นะ
พลอยฉันนึกได้ว่าฉันมีธุระต้องไปทำเดี๋ยวฉันไปทำธุระกันนะ
เฮ้ยบีแต่ว่า